ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของคุณยาย คุณยายคนหนึ่งที่เพิ่นโดนๆเพิ่นจังฝันนะคะ นานๆที่เพิ่นจังฝันนะคะ เพิ่นก็เคยฝันคิวอยู่นะคะ เคยฝันเกี่ยวกับเลขบ้าน เลขบ้านก็ออก แต่ว่าเฮาบ่ได้มาตามเพิ่นนะคะ กะงวดนี้เพิ่นก็เลยฝัน แต่จะฝันจังใด เฮาก็มาไปตามกันเลยนะคะ โดนๆที่เพิ่นก็จังฝันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณยายนะคะ เอฟ ซี กะอย่าว่ากันเด้อค่ะ โทรศัพท์สิงอกแงกงอกแงกเพราะว่าขากล้องขาหยังบ่ดีค่ะ เป็นจั่งใด คือจั่งว่าฝัน ฝันโดนๆยังฝันเที่ยหนึ่ง <laughs> สวัสดี เอฟ ซี เนี่ยน่ะ <laughs> สวัสดี เอฟ ซี
อืม
ทางช่องของสงกรานต์นะ
มันบ่เห็นหุงนี่ล่ะ
อืมบ่เห็นหุง
สวัสดีก็สวัสดีตัว
จ้ะ <laughs> คุณยายตาสิบ่ค่อยเห็นหุงปานใดค่ะ เพิ่นก็เฒ่าแล้วนะคะ
บ่เห็นหุง
แล้วก็มีโรคประจำตัวนำ แต่ว่าได้ยินเพิ่นฝันนะคะ โดนๆเพิ่นก็จั่งฝัน ก็เลยอยากเอาแนวทางของเพิ่นนำเสนอกับ เอฟ ซี นะคะ ฝันหยังแหน่ เว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่ เว้าให้ เอฟ ซี ฟังแหน่
คุยติ
แม่นถามเจ้าล่ะ
โอ้สิฝันหยังก็ฝันว่าอาไปเลี้ยงงัว
อืม
เลี้ยงงัวเลยสิไปจับเอางัวมา บัดนี้งัวโตหนึ่งพันสิมาซน งัวโตหนึ่งคัน เข้ามากัดหัวนมข้างหนึ่ง
อืม
ก็เลยได้ฮ้องเอิ้นลูกมาซอย
โอ้ขอโทษนะคะ
ล่ะ ก็
อ๋อ
มีเท่านั้นล่ะบ่เคยฝันจักเที่ยดอก คันเขาก็สิฝันนี่ล่ะ
โดนๆจั่งฝัน
อืม
ฝันแต่ว่าบ่ได้ฝันได้โตเนาะ
บ่ได้โตแหม
แต่ว่าฝันแปลกๆอืม
บัดนี้ ก็เลยฝันว่าจั่งซั้นก็เลยสิ ตีว่า อั่น งัว อั่นก็เป็น งัวนำสี่
อืม
บัดนี้มันมากัดหัวนมนี่ก็เลย สิฝันก็สิตีว่าเก้า หัวนมนมนี่ก็หนึ่ง ก็เลยตีเก้าหนึ่งสี่
อืม อ๋อ เก้าหนึ่งสี่
อืม
บ่แม่นสี่หนึ่งเก้าตัว เก้าหนึ่งสี่เนาะ
เออ
ตีเป็นเลขสามตัวเลย
ตีเลขสามตัว
เก้าหนึ่งสี่ แต่ก็สิแยกแยะให้อยู่ดอก
ซื้อแยกเอาตัวเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
โอ้ยขอโทษค่ะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่เก้าเก้าสี่ว่าซั่นล่ะ
อ๋อ
ก็เลย
โดนโดนยังฝันบ่
ตีเอาสี่แหม
โดนโดนยังฝันเทื่อหนึ่งบ่
เอ้ยจักปัดตาโดนแล้วแล้วเนี่ยบ่ฝันจักเที่ยเนี่ย
อืม
มันก็สิมาฝันมาฝันฝันก่อนสิแจ้งตีสี่นั่นอาจารย์ว่าหลานได้มาปลุกกูแล้วไหลเหลือไหลเลิงอยู่
อืม
มันมากัดแล้วเอิ้นลูกซอยแล้ว
อืม มันมากัดหัวนม
อืม
ค่ะคุณยายก็เลยตีเก้าหนึ่งสี่ก็แยกแยะออกมาก็จะเป็นหนึ่งสี่เก้าหนึ่งเก้าสี่เนาะค่ะ
อืม เออจั่งซั้นตั่ว
มันจะแยกได้ สามตัว อายุของคุณยายนี่นี่บัดนี้เอาอายุของคุณยายก่อนบัดนี้เนาะอายุนำล่ะ
อายุมันจะเดี๋ยวนี้มันได้เจ็ดสิบสี่ติ
เจ็ดสิบสี่
อืม
อืมพี่น้องเจ็ดสิบสี่บ้านเลขที่
อ่าหนึ่งเจ็ดหก
ที่หนึ่งเจ็ดหก
อืม
เอาไว้เลยค่ะ <coughs> อืมหนึ่งเจ็ดหกเด้อพี่น้องเด้อบ้านเลขที่
อืม
คุณยายแยกแยะเอาเด้อค่ะบ้านเลขที่ของคุณยายนี่สิบ่ได้สิบ่แยกให้เนาะค่ะเนาะโดนโดนเพิ่นยังฝันเทียหนึ่งกับคาเทียมันมาออก
โอ๊ย
เลขบ้านเลขที่หรือว่าอายุ
ฝันจักเที่ยแล้วฮอสิมาฝันนี่แล้วปีนี้
ฝันโดนโดนกะให้คิวคิวเนาะงวดนี้
อืมคิว
กะตีเอานะคะแต่ว่า
ตีเอาซื่อๆนี่ล่ะอืม
ให้คุณยายตีเอานี่ล่ะอืมแต่ว่าหกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เอา
แล้วแต่สิตีไป
อืม แต่ว่าสิบ่แยกให้หลายดอกหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันแยกให้แต่หกหนึ่งกับหกสี่นะคะ
อืม
อืมเพราะว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันก็เลยหันหัวให้ตัวนี้ก็หันหัวให้เด้อค่ะเด้อบ้านเลขที่กับเจ็ดหกก็เป็นเจ็ดเก้าก็ได้แยกแยะให้ผู้ใดมักตัวใดก็จังจัดนะคะคุณยายก็ฝันหน่อยๆซ้ำนี่เนาะ
ฝันส่ำนี้แหม
อืมโดนๆก็จังฝัน <coughs> ฝันละครสีแกล้งซ้ำอ้าวฝันละครสีแกล้งกับตะเกาตะเกาก็จะหิวอยู่ดิเนาะค่ะกะบ่มีหยังหลายเนาะค่ะคุณยายฝันกะขอ
อืม แต่
ให้
ฝันบ่เคยฝันดอกในปีนี้ฮอสิฝันนี่ล่ะ
โอ้ปีหนึ่งฝันเทียหนึ่งตัวนี้
อืม
อืมตีความฝัน อืม อ้าว คันจั่งซั้นก็จะสรุปเนาะ คุณยายบ่ฝันหลาย อ้าว นี่ล่ะค่ะ
อืม
ฝันหน่อยๆคุณยายก็เลยตี
ฝันน้อยๆฝันซ้ำๆนั่นล่ะ
จ้ะ
อืม
เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด
อืม
กับคุณยายฝันว่า งัวมากัดนมนะคะ ก็เลยตีเก้าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ก็แยกออกจากเก้าหนึ่งสี่นะคะ ก็เป็นเก้าหนึ่งก็เป็นเก้าสี่นะคะ แล้วก็หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน เฮาก็เลยให้หกหนึ่งหกสี่นำนะคะ อายุของคุณยายก็เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดสิบสี่ปี บ้านเลขที่ก็ หนึ่งเจ็ดหกค่ะ หนึ่งเจ็ดหกกับเจ็ดเก้านะคะ ก็เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน เอา เอาหนึ่งเจ็ดไว้ให้นำเด้อค่ะนี่ เอาได้แยกแล้วก็แยกหมดเลยค่ะ แยกแล้วก็แยกให้หมดเลย หนึ่งเจ็ดหก บ้านเลขที่ หนึ่งหกมันก็อยู่ในเก้าหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นตัวเดียวกันกับคุณยายฝันคือเก่านะคะ ก็ ขอให้โชคโชคมันมันกับคุณยายนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดค่ะ
อืม
เลขความฝันและก็ตีเอาโดนๆนานๆ คุณยายจะฝันนะคะเฮาก็ พิจารณาหรือว่าใส่วิจารณเอิ่นใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายนะคะ คุณยายอวยพรเนี่ย
เออ
ขอให้โชคโชคมันมัน
ให้โชคให้มีโชคมีชัยเลยบาดนี้ฝัน อาเที่ยเดียวครั้งหนึ่งนี่ก็ได้ให้ อ่าเลิกโชคให้มีโชคให้หมานให้ได้ สมความมุ่งมาดปรารถนาละ
จ้า
อืม
อ่าค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ และก็ขอให้ คนละขอคนละไลค์คนละแชร์นะคะ ขอให้มีกำลังใจทำ
อืม
อ่าช่องหรือว่าติดตามแนวทางดีๆเด็ดๆมาให้กับ เอฟ ซี นะคะ คลิปนี้ก็ขอ ให้โชคให้หมานนำกันนะคะ ขอ เป็น แนวทางนะคะ สื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ทางช่องขอสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาล แค่นั้นค่ะ คลิปนี้ก็โชคหมานในวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะคะ ทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ